ในหน้าที่ 355 เรายังอยู่ในส่วนที่ 6 ของการอำนวยความเป็นธรรม การอำนวยความเป็นธรรมเนี่ยหัวข้อที่ 6 ศูนย์ดำรงธรรม EP ที่ 53 ออก 1 ข้อ ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน 1 ส่วนกลาง ส่วนกลางศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยอยู่ในสำนักตรวจราชการและเรื่องร้องทุกข์ ของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย ต่อมา 2 ส่วนภูมิภาค 2.1 ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอยู่ในกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสำนักงานจังหวัดโดยสำนักงานจังหวัดเนี่ยอยู่ในสำนัก ปลัดกระทรวงมหาดไทย 2.2 ศูนย์ดำรงธรรมอำเภออยู่ในกลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม ที่ทำการปกครองอำเภอโดยประวัติและที่มากระทรวงมหาดไทย ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการบำรุงทุกข์ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ได้เปิดศูนย์บริการข่าวสารกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2536 โดยมีเป้าหมายเพื่อให้บริการข้อมูลและรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ต่อมาได้ปรับปรุงศูนย์บริการข่าวสารกระทรวงมหาดไทย ให้มีเอกภาพและประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยใช้ชื่อ ว่าศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2537 บวกเพิ่มมา 1 ปี พิธีเปิดศูนย์ดำรงธรรม ในมิติใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2545 ซึ่งตรงกับวันดำรงราชานุภาพศูนย์ดำรงธรรมมาจากคำว่าดำรงและธรรม ต่อมาประกาศคสช.ฉบับที่ 96/2557 ลงวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 เรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม ให้จังหวัดจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นในจังหวัดเพื่อทำหน้าที่ในการรับ เรื่อง ร้องเรียนร้องทุกข์ให้บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษารับเรื่องปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน และทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการร่วมตามมาตรา 32 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 โดยจัดตั้งขึ้นณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่อื่นตามที่เห็นสมควรโดยประกาศให้ประชาชนทราบ ประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ วันที่ 23 กรกฎาคม 2557 โดย วัตถุประสงค์ โดยวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานระดับจังหวัด และให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการในจังหวัดสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเสมอภาค มีคุณภาพ รวดเร็ว ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และประชาชนได้รับความพึงพอใจ ต่อมาผ่านไป 2 ปีจากปีพ.ศ. 2559 เนี่ย มีมติคณะรัฐมนตรี 25 ตุลาคม 2559 เรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม อำเภอ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออกคำสั่งจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นในอำเภอ และกำหนดให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในอำเภอ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่มีสาเหตุจากการร้องเรียนร้องทุกข์ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบอำนาจตามประกาศคสช.ที่ 96/2557 ให้แก่นายอำเภอ เพื่อให้ศูนย์ดำรงธรรมที่จัดตั้งขึ้นสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่มีสาเหตุจากการร้องเรียนร้องทุกข์ได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ และทันต่อสถานการณ์ ต่อมาโครงสร้างศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ 1. คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ดำรงธรรม 2. ชุดปฏิบัติการและ ชุดปฏิบัติการประจำตำบล ชปต. จุดทุกอำเภอ ต่อมาคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ 1. นายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์ 2. หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยในอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนท้องที่ ภาคเอกชนเป็นกรรมการและ 3. ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยให้เชิญผู้แทนหน่วยทหาร กอรมน. จุด ในพื้นที่ เป็นที่ปรึกษาด้วย ต่อมาชุดปฏิบัติการประจำตำบลชปต.จุด ชุดปฏิบัติการประจำตำบลชปต.จุดเนี่ยเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ โดยมีปลัดอำเภอหรือ <coughs> หัวหน้าส่วนราชการประจำ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอ หรือข้าราชการที่นายอำเภอเห็นว่า เหมาะสมเป็นหัวหน้าชุด ให้มีข้าราชการที่ทำงานอยู่ในตำบล หมู่บ้าน รวมทั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านกม.จุด ผู้แทนอปท.จุด ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนท้องที่ ในพื้นที่ หรืออาสาสมัครภาคประชาชน ที่มีจิตอาสาต่างๆ ตลอดจนผู้นำศาสนา เช่นพระหรืออิหม่ามที่ประชาชนศรัทธา มาร่วมเป็นกลไกการทำงานให้กับชุดปฏิบัติการประจำตำบลชป.จุด ชปต.จุด ต่อมาช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อันนี้ข้อสอบออกปี 67 โดยประชาชนสามารถร้องเรียนร้องทุกข์มายังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอได้ช่องทางดังต่อไปนี้ 1. ทางโทรศัพท์สายด่วน 1567 2. มาร้องเรียนด้วยตนเองหรือ Walk in 3. การโหลดแอปโดปา ฮิล ก็โดปาช่วยเหลือฮิลก็ช่วยเหลือ 4. เว็บไซต์ damrongdhama.dopa.go.th ต่อมาหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ 1. รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ของประชาชนในพื้นที่ 2. ให้บริการข้อมูลข่าวสาร 3. ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ประชาชน 4. รับเรื่องปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน 5. ทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการร่วมตามมาตราแห่งพระราชกฤษฎีกาวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ย นายอำเภอทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองทำหน้าที่หัวหน้าสำนักงานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และหัวหน้ากลุ่มงานฝ่ายดำรงธรรม ฝ่ายความมั่นคง หัวหน้ากลุ่มงานฝ่ายความมั่นคง ทำหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ อันนี้ก็จบ EP ที่ 53 ตั้งแต่หน้า 355 ถึง 356 นี่คือทั้งหมดของข้อที่ 6 ศูนย์ดำรงธรรม